Kompani Kitunga, Samba Luku Samba, Kompani Kitunga, Soro Yongo, Poto Poto, Boko Sala Sala Keba, Samba Samba, Boko Samba na Yahweh. Ama, Lukuma, Maria ya, oh Sala Keba, Fungola miso, badongola miso, batondi mboka. Olele, Sala Keba, Soro Diongo, Sala Keba, Ba, Boko Samba na Yahweh. Soro Diongo, oh Soro Diongo, otra vez. Sorodiongo.
สวัสดีนะคะ ชื่ออิสรีวัฒนานิธิพรนะคะ มาจากบริษัท We Fat and Oil นะคะ ทำอยู่ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาด วันนี้ก็ได้มา เข้าฟังสัมมนา SME วิธีทำเงินนะคะ ก็ประทับใจในเรื่องของการที่ได้มีการเชิญ ท่านผู้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจไอเดียใหม่ๆที่ ที่ท่านได้ใช้มาในการที่ทำให้ธุรกิจของพวกเขาประสบความสำเร็จก็สามารถเอาเทคนิคตามพวกนี้ค่ะไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราในปัจจุบันเพื่อที่จะให้ต่อยอดในธุรกิจของตัวเองต่อไปเป็นอนาคตค่ะ
ดิฉันณัชชาเหลืองสด ค่ะ เป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เครื่องสำอางสมุนไพรนะคะ เป็นโอท็อปของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่มีโอกาสที่มาฟังนะคะก็ ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่ท่านให้แนวทางในการที่จะ ทำธุรกิจนะคะได้มองเห็นแนวทางที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับธุรกิจของเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมองมองภาพของตลาดที่กว้างขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมคณะนัทวิไลจิตครับ เอ่อของเรานี่เป็นกลุ่มงาน โอท็อป ของตำบลบางกลางนนทบุรีนะฮะ ซึ่งในส่วนของกลุ่มเรานี่ทำเกี่ยวกับผ้าปูรองรีด วันนี้ที่ได้มารับการสัมมนาจากหอการค้าจังหวัดนนทบุรีที่ได้จัดขึ้นในวันนี้เนี่ย ผมมีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง ทั้งวิธีการทำเงินก็ดี หรือว่าการแก้ไขปัญหาการหาตลาดก็ดีนะฮะ เอ่อการหาการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ ซึ่งคิดว่ามันก็จะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็พัฒนาธุรกิจของกลุ่มเนี่ยฮะให้มีโอกาสก้าวหน้าในโอกาสต่อไปได้อีกเยอะทีเดียวครับ
ดวงใจแสงงามปังนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปสวนนนท์ซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ในจังหวัดนนทบุรีนะคะร่วมสัมมนาแล้วก็ได้รับประโยชน์มากมายนะคะในการสัมมนาครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินนะคะซึ่งมีบูธต่างๆมาออกนะคะให้เราได้มีปรึกษานะคะปรึกษาในวิธีทำงานหรือว่าโครงการของเราด้วยนะคะตรงนี้